เข้าใหม่
สวย
สวย
รอบนี้ตัดบนครับตัดบน
โดนแล้ว ยังไงก็อัพเข้าไปเหมือนเดิมสิ จะเล่นไหมเนี่ย
ออก ใช่หมายแรกเราได้
เท่าไหร่ วะ
FC จากสงขลาขอบคุณครับ
พี่โดนไหม
อาภู
ไป
ได้โอกาสแล้ว
พูดถึง ผิดคำไว้
กรุงเทพมหานคร พบกับองค์การบริหารส่วนตำบล
ปัง
เต็ม
เขาตอกนะครับในสนาม
เยี่ยม
เข้ามาเก็บแต้ม
เยี่ยมมาก
ภูเอาลูกเราออกก่อนเขาเล่นอยู่
หนึ่งอะ ที่ตบมือ
สวย
สวย
สองแต้ม
เออ
สองแต้มครับ
เทศบาลเมืองตากพบกับเทศบาลนคร แหลมฉบังครับในสนาม
โอเค
24
เยี่ยม มา
โดนแต่ ไม่ติดลูกก็ออก
นะครับรุ่น 12 ปีหญิง สนามแข่งขันที่ 8 จะมีการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ
แล้วแต่
8 ทีมท้ายและเป็นที่ 2 ของ
เดินไปดูเดินไปดู
3
อะไร
ว่าแล้ว
แข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ 8 ทีมท้าย
วางไปคุม
ตก
และ
ถ้าวางเปลี่ยนเราก็จะได้วางต่อแต่ถ้า
แล้วแต่หนู
ระหว่างเทศบาลเมือง
เราวาง เปลี่ยนลูกบนได้เราจะตี
ไอ้ซิด
พบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีครับสนาม
เฮ้ย บอกแล้วแต่มึงบอกว่ามึงได้อยู่
เนี่ยวางไม่เปลี่ยนลูกบนเห็นไหม
ดีดิ
ต้องวางให้เปลี่ยนลูกบนให้ได้
ว่า
ไม่เขาหมายถึงถั่ว ถั่วต้มมา เขาเล่นตา
ราชสีมา
ผ่านแล้วไม่ใช่วางหลุดแบบนี้ทุกลูกนะ
สนาม 15 นะครับ
มันเล่นกับมือระดับนี้แล้วนะ เยี่ยม
ไอ้มึงไปมองสนามนู้นมึงจะเล่นยังไงวะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ 5-2 5-2
เอาถึงแต้ม
ดูช่องเข้าเราได้อยู่
เข้ามา3 แต้มเลยลูก
3 แต้มเลยนะ ดูช่องเข้าช่องกลางอ่ะ
มันเข้าได้สองทางเลยอ่ะ
เข้าได้2 ทาง สวย เดินมาดู สวย
รุ่น
เยี่ยม
16 ปีชายนะครับ รุ่น 16ปีชาย
น่าจะ3 เต็มครับ กินเต็มครับ
สนาม
ให้เขามาบอกแต้มก่อน
25 จะเป็นการแข่งขันระหว่าง
รอก่อนครับ
และเป็นที่ 2 ของสาย
3 แต้มครับขยับไปเป็น5นะครับ
มาแข่งแล้ว
รุ่น 18 ปีหญิงนะครับรุ่น 18 ปีหญิง
เนี่ยเราได้มาแล้วก็เราก็จะหยุดอีกแล้ว
สนามแข่งขันที่ 30 จะเป็นการแข่งขันระหว่าง
ไม่งั้นถ้าเราไม่ถนัดเราก็ต้องโยนแก่นไปไกลกว่านี้นิดนึง ไปดู ไปคุมลูกคุมน้ำหนักเอาวางคุมโซนให้ได้ เยี่ยม
สวย
2 แต้มเลย
มาเป้าใหม่ลูก
มาเป้าด้วยมาเป้า
สายนะครับ
นึกว่าตกใจนึกว่าเดินออกก่อนใช่ไหม
ถ้าไม่เปลี่ยน
แต่รอบ 8 ทีมชายและเป็นที่
ยอมแพ้เลย
1 ของสายระหว่างเทศบาลเมือง
เอาบอกก่อน
มั่นใจลูก
แต่ต้องไปเช็คก่อนนะ ต้องไปเช็คว่าได้จริงไหม ได้2 ไหมผู้
เพราะว่ามึงหลุดเนี่ยตอนแรกสมาธิมึงหลุด
วางเข้า
เข้าเกมแล้วเนี่ย
สวย
โอเคขอบคุณครับ ไปล้างหน้า นี่ ไปล้างหน้านู่น นี่กัน
สวย
สวย
ก็มีพลาดมาก
ไอ้ก็ย่างเลยมัง ปี แม่นแค่ไหนเจอแบบนี้ไป
ใช่ครับ ปัง
ปัง
โอ้ย มาครับ ใจเย็นไล่เลย เอาแค่โดนพู ปัง
เล็ก
นิดเดียวไม่ออกครับดีโดนแต่ไม่ออก เสีย1ครับ
ครับรุ่น
เป็นสนุกลงว่า
14 พบกับเทศบาลนครภูเก็ตครับสนาม
มานั่งใหม่ดีแล้วดีแล้ว 6-3 6-3
14
เนี่ยเขาจะโยนวางจุดที่เราไม่ได้เมื่อกี้ ฝั่งนี้เราแก้ลูกวางใหม่นะ ห่างเยอะ
เข้าไปดีๆสวยๆเลย มาดูไอ้ปู
เยี่ยม
สวย ตบมือ
เออ โอเคโอเคแล้ว
แบบนี้แบบนี้ กูเข้ามา
เขาหมายว่าเขาเหลือหนึ่งห่างด้วย โอเค
เปลี่ยนไหม
ครูทำไม ไปกว่านี้หน่อยดิ
ต้องลายตรงกว่านี้
ให้มันเปลี่ยนเยอะกว่านี้หน่อย
ใช่ปะ แต่ถ้ามึงไม่ชนะกลับเลย
ไป ตี
ไม่ให้เล่น อยากเล่นกับเพื่อนปะ
ปัง เยี่ยม
อืม
โอ้โหตีออกครับรับหนึ่ง
รุ่น 12 ปีชายนะครับ
หนึ่งแต้มครับ
12 ปีชายสนามหนึ่งเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้า
แต้มเท่าไหร่ แต้มเท่าไหร่แล้ว
7
รอบ8ทีมสุดท้ายและเป็นที่2ของสายนะครับ
7-3 เรา
ขนาดลง
สิไปปังชุบ สู้ เลย คนที่สองก็เหนื่อยเลยเนี่ย
ออกขวา
การแข่งขันของรุ่น 14 ปีหญิงเพื่อตัดเข้ารอบ
เต็มที่ลูก
โอเค
8 ทีมสุดท้ายและเป็นที่2ของสายนะครับจะเป็นการแข่งขัน
เอ๊ะ ต้องลงนี้
19
อยู่ในเกมนะ
ออกเล่นใหม่
กู
รอเขารอวงเขา
ดีมากซิด ซิดเดินมาดูลูกหยิบลูกแล้วเดินมาดู
ได้ไหมอ่ะผู้ แต่โอเคแล้วแหละเราทำถูกแล้ววาง ไม่ได้ไม่เป็นไรให้เขาจับ เล่นตรงไหนก็เล่นไป จะไปสนใจ
มาหลังลูกเราก็ได้เอ้ยข้างลูกเราอะระหว่างลูกเขา
เอาเส้น
เหมือนเดิมเราลุกฝั่งนี้เราทำได้ผู้
กับลูกแก่นอะ แข่งให้เดินมาดิ
รอบ12ทีมครับ
มานู้นนี่
โอ้โห
เออน่ะช่องนั้นน่ะ
เยี่ยม วางแบบนี้
7-3
7-3
เออ
ไปเข้าไป
ข้างลูกเราเด็กตัว
ร่วงหมดเลย
31จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบรองชนะเลิศและเป็นที่สองสาย
สวย แก่นหายเลยครับ แก่นหายเลย
เป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลนครเมืองคนดี พบกับเทศบาล นครตรังครับในสนาม 31
ระดับโลกเขาก็
แล้วก็ในรุ่น 16 ปีหญิงนะครับ
มีพลาดนะระดับโลกขนาดระดับโลกเขายังพลาดกัน
ทีมแรกนะครับคนแรกปีหญิงครับ
นับอ่ะ
ไปเดินไปดูไป
ได้อยู่
อันตรายไหม
แต้มหนึ่งนะลูก
แก่นอยู่ตรงไหน แก่นอยู่ลูกเราไหม ลูกเราหรือลูกเขา งั้นไปตรงลูกเรา เลยหลบไปเลย โอเคไม่เป็นไร ได้บวก1เป็น8แล้วครับ8-3ครับขออีก
อะไรนะเมื่อกี้
สงขลา
สงขลาก็8-3
เทศบาลเมืองจันทบุรีครับที่เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ
วันนี้ครับ วันนี้ครับภู
เทศบาลเมืองจันทบุรีรุ่น 18 ปีชายครับ
ถ้า
เขาจะตี
เออ
อ้าวภู จัดเลย
เก็บแต้มมาลูก เก็บนะลูกมั่นใจ
ปัง โอ้ย มาครับมา สกอร์ตอนนี้เรานำ8-3ครับ นำพิษณุ ภูวางเอาแต้มง่ายๆภู เขาหลุด
เยี่ยมมากซิ ไม่เป็นไรแต้มหนึ่งก็แต้มหนึ่ง
เยี่ยมครับ2 10-3ครับตอนนี้10-3ครับนำ ถ้าชนะก็จะได้พักพรุ่งนี้รอเข้ารอบ เล่นรอบ8ทีมครับ มาเข้าร่มก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไม้เนี่ยเอาให้เปรียบเลยวางให้เปรียบจบเลยจะได้พัก
ครับ
เยี่ยมมากซิ
สวย
ถ้าเขายังไม่
ชนะเข้า8
เออ
ไม่หมดลูกครับ
เราได้นะพี่นะ
ไปภูทำงาน
อะไรครับ
รับคาไปเลยลูก
กล้าปล่อยเลย ลูกคนพวก
ไปเดินไปดูใหม่
เล่นใจใหญ่ลูก
ต้องซัดอีก
สวย ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกมันตกนะเด้ง
ไม่เป็นไรไม้ต่อไปเราเอาใหม่
14 ปีชายสนาม 13 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายและทีมที่ 2ของสาย
เราน่าจะได้ 2ครับเป็น 5-10 ครับ
ระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางนะครับ
5-10ครับ
เหยียบวงแล้ว
ใครนำเรานำครับ5 ต่อ
ตำบลทุ่งหลวงครับในสนามแข่งขันที่ 17
ตีเลย
แปนกันแต้มอาถรรพ์
แป๊บนึงแป๊บนึง
ครับสนาม 29 นะครับรุ่น 12 ปีหญิงจะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเป็นที่2ของสายนะครับ
เยี่ยม เยี่ยม
ไว้
ครับสนาม
ดีผู้
จะเป็นการแข่งขันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ปัง
อืมกระโดด
ชัยภูมิ พบกับเทศบาลที่เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมที่2
ถ้าตีเราอ่ะเขาจะรับสาม
ไม่เป็นไรหนึ่งแต้มป่ะ
ในเป็นที่ 1 ของสาย
น่าจะเป็น 6 ต่อ
F นะครับ
6 ต่อ8
เฮ้ย
100ต่อ10
เจ็ด
เดี๋ยวนะ
อ๋
เขียนไม้ไว้
อ8ไม้ไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามา เต็มย้ายเขาได้เต็ม ไม้นี้จบแล้วนะขอจบหน่อย เราจะได้พัก ให้ได้
ระหว่างเทศบาลนครแม่สอดพบกับเทศบาลนครนครสวรรค์ครับสนาม
ห่างแล้ว ห่างแล้ว ไปลายตรงเลย
3พบกับเมืองพัทยาสนาม4
ลายเดียวแล้วแค่น้ำหนัก เดินไปดูใหม่
คุมน้ำหนัก
8จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ8ทีมท้ายเป็นที่2ของสายระหว่างองค์การบริหารส่วน
นี่แหละมึงวางแก่น ชิดไป เอาห่างแก่นห่างเส้นสักคืบนึง
โอ้ เล็งลูกเขา
เปรียบเลยเนี่ยเมื่อกี้มึงแทงผ่านลูกเขามาได้แต้มแล้ว
ก็เรียนว่าพูดแต่ มึง ตบกันเลยนี่
ช้าไปก็ได้เอาใหม่เอาใหม่3ลูกแล้ว3ลูกอย่างน้อยวางเข้าสักหนึ่ง เนาะ เนี่ยง่ายๆห่างไม่มีลูกคุมเลยอ่ะ6 6 6อยู่ถ้าเขาก็ได้เขาได้9 9ต่อ10เอาใหม่พูดเอาใหม่9ต่อ10แล้วครับ
เดี๋ยวเขาหลุดกันนะซิกนะ สนใจเกมหน่อยเว้ย โห
เล่นได้
ลูกเดียวนะโดนแล้ว
มานั่งก่อนมานั่งก่อนอยู่ลูกเดียวพูดลูกเดียว ระยะเราแล้วแหละ
เขาก็เริ่มไม่เครียดแล้วเนี่ย
เข้ามาตรงๆเขาเลยไม่ต้องหลบเข้ามาตรงๆเขาเลย
เขาได้แล้วมึงเหลือกี่ลูกอ่ะ เออ
มีหัวใจอยู่สิ
ขึ้นไปอีก
เอาครับถ้าเข้าไม่ได้เราชนะนะครับ
ก็ปล่อยน้ำหนักขาดอีก
เวลาเราพักผ่อน
เอาภูสองลูกซัดเลย
เขาหมดแล้วใช่ไหม
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
แล้ว
ตีเกมภู
ถามชุดติ้ง
ไอ้ปื้มบอกให้ตีเกียรติ
เลงแก่นเลยมาเลยลงลายตรงๆ บัง เฮ้ย เกมครับเกมครับ เข้ารอบ8ครับเข้ารอบ8โอ้โหหัวใจ
หัวใจจะหลุด
ทำหัวใจวายตลอดเลยภู
ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเหรอคะชอบเราใจเหรอ
เออ ขอบคุณครับภูไปขอบคุณโค้ชเขายัง โอเค โอ้เยี่ยมครับ9-10โอ้โหเกือบเห็นไหมเยี่ยมเยี่ยม
12 ไม้
อ่ะโค้ชเดิน อ่ะทุกคนเลย
ไอ้น้องรัก
อ่ะ ทุกคนมา
น้องชาย
เนี่ย
ไม้ค่ะ
เอาครับเชิญมาแคปหน้าจอ
ไปเล่นที่บ้าน
นี่ครับคะแนนครับ
นี่มีไม้ไม่ดี
พิษณุโลกตำหลด <laughs> ตำหลด
ไม่ใช่ไม้ไม่ดีมัน
ตำรวจรอเรือหายไปลืม
โอเคครับพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้เข้ารอบ8ขอผ่านอีกหนึ่งด่านครับ
ยังไม่ได้เซ็นชื่อเลย
ถ้าผ่านอีกหนึ่งด่านก็จะติดเหรียญนะครับ
กุติ เชียร์นี่ต่อ
เรานั่งดูก่อนเรานั่งดูเกมก่อนภูนั่งพักไปด้วย หัวใจจะวายขนาดคุณแม่ครูนี่อยู่ในสนามสดๆเลยครูนี่จะหนักเหมือนกันหัวใจเกือบวาย ครูนั่งดูเกมก่อนก็ได้ นั่งดูเกมเขามา นั่งดูเกมเขา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยอ๋อฮี
รอดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูเขาตัดนรกกันนะครับ
น้องสาวโคตรบีบหัวใจตอนแรกนึกว่า ตอน ตอนแรกนึกว่าจะ
ขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ
ตอนแรกจะปล่อยเสือเข้าป่าแต่จับเข้ากรงอีกรอบ
มีแข่งอีกพรุ่งนี้ครับคุณแม่ครับรอแข่ง
ตอนแรกตอน